ก่อนจะไปเนี่ยลุ้นลุ้นมากเลยว่าแบบเฮ้ยถ่ายรูปมาจะดีไม่ดีแท้ไม่แท้นะครับ เห็นรูปแล้วมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดินทางไปกลับ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แปดร้อยกิโลครับ ไปถึงใช้เวลาดู ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์นะครับหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมันโอ้โห เป็นเดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเนื่องจากช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีคนส่งรูปมาเยอะก็จริงแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เจ้าของไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้ทำคลิปเลยแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับรวมถึงส่งข้อความ inbox รวมถึงนะครับส่งมาทางไลน์อ่ะพี่ครับเมื่อไหร่จะมีคลิปต่อไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเยอะแยะมากมายก็เลยคิดว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายกันนะครับตั้งแต่ตอนนี้เราอยู่ที่แม่กลองละกำลังจะเดินทางไปประจวบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแวะร้านอาหารจิ๋มแดงนะครับชื่อร้านอาหารจิ๋มแดงเป็นร้านอาหารของเอ่อรุ่นน้องของผมคนหนึ่งนะครับก็เป็นน้องที่น่ารักนะครับเขาก็คุณแม่เขาเปิดร้านอาหารชื่อจิ๋มแดงเดี๋ยวขาไปเนี่ยจะผ่านแล้วเดี๋ยวจะแวะทานแล้วเดี๋ยวเราจะเลยไปดูพระที่ประจวบคีรีขันธ์กัน นะครับพระองค์เนี้ยถามว่าทำไมผมถึงไปนะครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ย พี่คนนี้เขาส่งรูปมาหาผมก่อนนะส่งมาเสร็จปุ๊บผมก็เอ๊ะ แต่ส่งมาแบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะรูปความคมชัดนี่ระดับโอเคเลยนะครับ เปล่าหรอกครับ นะครับได้เท่านี้นะครับนี่แม่ส่งมาแบบนี้ อ่าเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสองนะครับเดิมทีเจ้าของเนี่ยส่งมาแบบนี้ปุ๊บนี่ส่งมาได้ประมาณนี้ อ่านี่ด้านหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญก้นเป็นแบบนี้ อ่าพอถ่ายก้นมานะครับตอนแรกอ่าด้านหน้าก่อนนะด้านหน้าส่งมาแบบนี้ปุ๊บพระแม่งไม่น่าแท้เลยเว้ยอันนี้พูดตรงๆนะครับดูจากรูปแล้วโอกาสแท้ยากมากนะครับแต่พอถ่ายหลังมาเฮ้ย แม่ ใช้ได้เว้ย มีโอกาสแท้นะครับมีโอกาสแท้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเห็นก้นปุ๊บ เฮ้ยความมั่นใจขึ้นเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากดูรูปนะครับผมก็บอกเขาว่า โอเคพี่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูพระกันนะครับแต่ขออนุญาตให้พี่ถ่ายรูป พระวางบนบัตรประชาชนให้เห็นหน่อยเอาบัตรประชาชนแล้วก็พระถ่ายคู่กันนะครับเพื่อยืนยันว่าคุณมีพระจริงๆนะครับเจ้าของก็บอกโอ้นี่เรื่องเล็กมากเลยค่ะ ถ่ายให้พอถ่ายมาเสร็จเราเห็นรูปตัวพระกับบัตรประชาชนวางคู่กันเราจึงได้รู้ว่าคนนี้มีพระจริงละ ตอนนี้ผมก็เลยเดินทางมานะครับที่ประจวบเพราะว่ากรุงเทพประจวบเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมติดเฉพาะตรงส่วนของกรุงเทพนะพระรามสองนะติดไปสองชั่วโมงกว่านะครับ ถนนติดเจ็ดชั่วโคตรแล้วตั้งแต่ผมเด็กนะจนโตมาเนี่ยยังติดอยู่เลยครับถนนเส้นนี้นะครับก็ ยาวมาตลอดเลยติดมาสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงกว่าจะถึงแม่กลองนะครับแล้วก็ใช้เวลาเดินทางในวันนี้น่าจะถึงประจวบ หกชั่วโมงครึ่งถึงเจ็ดชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับรถติดหนักมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มโล่งละก็เลยคิดว่าได้มีโอกาสมาอัดคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพระองค์นี้จะแท้หรือไม่แท้ก่อนอื่นนะเริ่มแรกนะครับผมถามกับเจ้าของก่อนว่าเจ้าของอายุน่าจะฟังจากน้ำเสียงนะ เจ็ดแปดสิบนะครับน้ำน้ำเสียงนะน่าจะประมาณเจ็ดแปดสิบนะครับก็บอกว่าพระองค์นี้ได้มาสมัยเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนะครับได้มาผมจะถามข้อมูลก่อนเพื่อที่อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยหนึ่งไม่ได้ขโมยมานะนะครับไม่ได้ขโมยมาสองมีพระจริงๆสามมีแนวโน้มจากที่มาความเป็นไปได้ว่าน่าจะแท้หรือเปล่า จึงมาในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราแวะร้านอาหารกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าพระองค์นี้จะแท้หรือไม่แท้ติดตามชมกันนะครับ ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่สามร้อยยอดนะครับก็ถือว่าเป็นที่ที่หนึ่งที่เมื่อก่อนผมเคยมาหนึ่งครั้งนะครับแต่ผมไม่ได้มาแวะตรงนี้นะถือว่าเป็นที่ที่หนึ่งที่บรรยากาศดีนะครับดู ชอบมากเลยอะถ้ามีเวลาอยากจะนอนค้างที่นี่เลยนะครับก็ดูบรรยากาศต้นอันนี้เขาเรียกน่าจะเรียกต้นสนนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับแบบบรรยากาศแบบสวยงามมากแล้วก็ที่สำคัญเราจะมาทาน อาหารนะครับชื่อร้านจิ๋มแดงนี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับร้านจิ๋มแดงตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารที่ น้องพายุนะครับซึ่งเป็นลูกชายของร้านจิ๋มแดงเนี่ย เขาตั้งใจจะให้ผมลองชิมลองทานนะเดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นประเภทแบบไหนอะไรยังไงบ้างแต่ตอนนี้ครับบรรยากาศที่ สุดครับ นี่ชื่อน่ารักจริงๆครับตรงนี้ร้านชื่อร้านจิ๋มแดงนะครับตรงนั้นเขาเรียกตำข้างจิ๋มโอเคเดี๋ยวเราไปดู ในร้านแล้วกันนะครับว่า ยังไงบ้าง เมนูแรกนะครับที่มาถึงแล้วก็น้องพายุก็สั่งให้ก็คือ กันเชียงปูนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูว่าสิ่งสำคัญที่สุดของกันเชียงปูนึ่งกันเชียงปูนึ่งผมว่าทั่วๆไปเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่อันเนี้ยเขามีความพิเศษคือน้ำจิ้มเดี๋ยวลองดูว่าน้ำจิ้มเจ๋งแค่ไหนนะครับตอนนี้ผมมาเหมือนมารีวิว ร้านอาหารเลย <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะครับคือผมไม่ใช่มืออาชีพในการรีวิวนะครับ เพียงแค่แบบเออร้านน้องนะครับ ก็แวะมาทานอุดหนุนกัน ดูน้ำจิ้มโอ้โหเห็นแล้ว น้ำลายไหลก่อนเลยนะครับ สั่งเป็นขวดเลยดิ เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ช่วงนี้ไม่กินข้าวนะเน้นกลับนะครับ เฮ้ยอร่อยเว้ย อืม นี่ขนาดผมเอาแต่น้ำนะไม่มีพริกนะ เฮ้ยรสชาติดีมากเลย น้ำจิ้มอร่อยมากเลยครับ สงสัยจะเกิดเรื่องครับ นะครับดูแต่ละอย่างเลยครับ นี่น่าจะเป็นกุ้ง ราดซอสมะขามนะครับโอ้โหแล้วก็นี่ปูไข่ดอง นี่อย่างกับน้องเขารู้เลยนะว่านี่ของโปรดผมทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห น้ำจิ้มอร่อย <laughs> เผ็ดด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูอันนี้กันนะ เอาตัวใหญ่เลยแล้วกันตัวใหญ่เลยแล้วกันนะครับ อือหือแน่นแน่นแน่นครับ มีแต่เรื่องอ้วนๆทั้งนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมเอาน้ำราดกัน อืม มีแต่เรื่องแน่นๆนะครับ โอ้ นี่โหนี่เจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองนะฮะนี่ฮะน้องพายุนะครับ สบายแล้วทีนี้ อ้วนกลมแล้วกู นะครับ โอ้ นี่เป็นของโปรดผมทั้งนั้นเลยนะแต่ผมไม่ได้สั่งนะเขาบอกว่าเดี๋ยวผมแนะนำให้อาหารร้านเขานะครับร้านจิ๋มแดงนะฮะ อืมอันนี้อร่อยเว้ย รสชาติดีมากๆนะ อันนี้ผมว่าต้องกินเล่นหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมยังเผ็ดกับน้ำจิ้มไม่หายเลย อืม ตอนนี้ตากล้องผมเลยนะ น้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวผมรีบชิมก่อน หอยตลับผัดชา อันนี้อาจจะดูหวานๆนิดนึงนะครับ อันนี้ที่ผมชอบนะชอบอันนี้ อันนี้ น้ำจิ้มอันนี้ผมยัง ยังไม่ได้เผ็ดจัดจ้านที่ผม แบบรู้สึกว่ามันเจ๋งมากนะครับแต่ก็อร่อยนะครับ อันนี้ผมชอบเนี่ยอร่อย น้ำจิ้มทีเด็ดเออเดี๋ยวดูอันนี้เอาโถแล้วไม่ตักให้เลย
ยังไม่ร้อนเลย
ยังไม่ร้อนโอ้โหดูดิ
ยังไม่เดือดเลย
นี่เดือดแล้วเดือดตั้งแต่เดินลงจากรถแล้วตอนนี้ <coughs> โอ้โหท้องแม่งปุบปุบปุบหิวชิบเป่งเลย
ท้องเดือด
<laughs> เดือดตั้งแต่ตอนนั้นเออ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 เมื่ออย่างนั้นเลยเออเนี่ยแม่
ไข่ปลา
ไม่เดือดอะไรนี่มึงเห็นนะ ลองเอานิ้วจิ้มดูดิร้อนไหม
ร้อน
แม่มึงบอกไม่เดือดอ่ะพอแล้ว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 
ไฟยังไม่ลุกเลย
ไฟยังไม่ลุก นี่ไฟในซวงคุณโก้วัดดวงนี่ลุกแล้วนะครับ อืมนี่อร่อย
เคยกินไข่ปลาริวไหมเนี่ย
หมึกไข่ทอดน้ำปลาโอ้โห
คล้ายหมึกแดดเดียวแต่ว่าจะคัดแค่ว่ามีไข่เท่านั้นพี่บอย
อ๋อครับแต่เฉพาะตัวที่มีไข่
ใช่ครับตัวมีไข่บางทีไข่มันกระเด็นออกมาอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อโอเคโอเค โอเค
อันนี้คือจะเป็น signature ร้านเลย
นี่เหรอ
ใช่ครับ
นี่อะไรครับนี่อะไรครับเนี่ย
ยำยำยอดกระถิน
อืมไม่อร่อยนะ
อร่อยหมึกหมึกก็คือหมึกที่นี่เลย
ตอนนี้เป็นไข่
หมายถึงหมึกที่นี่
ใช่คือถังเจเราจะรู้เลยว่าปรานบุรีเนี่ยดังหมึกไข่ดังหมึกเป็นเมืองเป็นเขาเรียกว่าเมืองหมึกเลยเนาะ
อืม
ใช่ครับเราใช่เราก็จะคัดคัดไข่
ปลาหมึกแดดเดียว
อร่อย สามร้อยยอดนะครับใครแวะผ่านเข้ามาก็แวะเข้ามาทานได้ครับ นะบอกชื่อผมไปเลยฮะแพงกว่าเดิมโอเคครับเดี๋ยวกินก่อนตากล้องมือสั่นแล้วโอเคครับ อันนี้เป็นลูกโยนนะครับพอดีเจอน้องพายุน้องพายุบอกว่าอันนี้มันเป็นขนมปลุกเสกนะครับตอนออกพรรษานะเขาบอกว่าต้องกินจะได้เฮงนะครับ อ่ะจะกินนะครับยังแกะไม่ออกเลยครับแกะท่าไหนวะเนี่ย โอเคโอเคอ๋อมันมันม้วนเอานะครับ
ไม่กินไปไง
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับอันนี้ไม่ใช่ผลงานของผมนะครับผลงานของไอ้สองคนนี้นะ <laughs> ไม่กินกระจายนะ เดี๋ยวลองดูขนมลูกโยนนะครับ ลูกโยนขนมปลุกเสกนะครับ
A few moments later.
นี่ เป็นขนมปลุกเสกครับ เหมือนข้าวต้มมัดเลย
อ่าคล้ายคล้ายๆด้วย
นะครับตอนที่ติดมือมา <laughs> เดี๋ยววันนี้ก่อนกินแค่นี้ครับผมไม่อยากกินเยอะครับเดี๋ยวอ้วนอร่อยดีครับนี่คือน้องพายุนะครับ เซียนพระเซียนพระประจำปราณบุรี หัวหินพระแถบประจวบมันเนี้ย เขาจะชอบนี่สะสมเพียบเลยนี่นี่ โอ้โหเดี๋ยวให้ตากล้อง เป็นพระหลวงพ่อแดงนะครับนี่แต่ละองค์แชมป์ๆทั้งนั้นนะฮะ ก็เป็นน้องที่เป็นเจ้าของร้านแหล่งร้านนี้แหละฮะ นะครับผมก็มาแวะเวียนกินนะฮะ เป็นน้องคนหนึ่งที่สะสมพระเยอะนะครับ ก็ คืออย่างนี้ฮะการเล่นพระเนี่ยที่ถูกหลัก นะน้องเข้ามาถูกหลักนะก็คือสะสมพระแบบที่มีราคา แล้วที่สำคัญต้องสภาพสวย พอสะพอสะสมพระที่มีราคาและสภาพสวยเนี่ย ไม่ว่านานแค่ไหนราคาจะขึ้นเอง นะครับไม่ต้องตกใจแพงวันนี้ควรข้างหน้าถูกนะครับตอนผมเล่นใหม่ๆ เหรียญหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท หลวงพ่อแดงสวยๆนะสองหมื่นกว่าบาทใครจะรู้ว่าวันนี้เหรียญหนึ่งโอ้โห นะครับน้องเขาซื้อเหรียญแล้วเป็นล้านนะ นะเหรียญหนึ่งเป็นล้านนะจากสองหมื่นกว่าบาทขึ้นมาเป็นล้านนะห้าสิบเท่านะครับก็เป็นเรื่องปกติสำหรับวงการพระคือ ถ้าเหรียญนั้นสวยนะครับแพงแน่นอนขอให้แชมป์นะครับก็แนะนำให้เก็บแบบนี้อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปดูพระต่อละโอเคครับขอบคุณครับ อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ ประจวบแล้วนะครับที่ที่เรานัดกันว่าจะมาดูพระบูชาที่บอกนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะเจ้าของอนุญาตให้ถ่ายคลิปแต่ยังไม่เห็นหน้านะเขาบอกว่าถ้าเกิดเก๊จะได้ไม่ต้องเห็นหน้าเจ้าของอายเพื่อนถ้าเกิดแท้เห็นหน้าได้โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะครับเจ้าของพระองค์เนี้ย นำพระองค์เนี้ยมาให้กับน้องชายของคุณลุงนะครับน้องชายคุณลุงเนี่ยเป็นหมอที่ทำเป็นพระหมอแล้วกันที่ทำเกี่ยวกับยาเหมือนกับเขารักษาหายก็เลยนำพระมาตอบแทนเอาโอเคเดี๋ยวดูพระจริงแล้วกันว่าแท้ไม่แท้นะครับ มาขอดูหน่อยนะเดี๋ยวผมยกโอเค โอเค นะนี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดูก่อนเนี่ยให้กล้องดูก่อนผมยังไม่ได้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเราดูกันว่า มีแนวโน้มไหม อืม อืม คือตอนนี้ดูเบื้องต้นแล้ว ไม่น่าจะแท้นะครับแบบนี้นะครับเพราะว่า องค์พระเนี่ยมาดูดูจากรูปตอนแรกอ่ะมันดูแล้วมันใช้ได้เลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกแต่มาดูตัวจริงแล้วพระมีขนาดเล็กนะครับเล็กกว่า รวมถึงดิน นะครับไม่เป็นธรรมชาติ นะครับก็ไม่ใช่ดินไทยแบบที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับแบบนี้ก็ ผิดหวังนะครับก็ไม่เป็นไรคือตอนนี้ มาถึงประจวบนะครับไกลมากนะครับคือรถติดไกลไม่ไกลหรอกสามร้อยกว่ากิโลแต่รถติดนะครับแล้วมา ก็ตั้งใจว่ามาน่าจะแท้นะเพราะว่าถ่ายรูปมามีโอกาสแท้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก๊เฉยเลย ก็เข้าใจเขาเขาไม่ได้ไม่ใช่คนทำเขาได้ได้พระมาอีกทีหนึ่งฟังประวัติมาน่าลุ้นเลยนะ แต่อย่างว่านะ ประวัติเล่าได้ฮะสุดท้ายดูที่พระโอเคโอ้โหเป็นเป็นหอบเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรอย่างนี้มา เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่ามาอีกเป็นกระบะนะครับ นี่ เอาแล้วมีหลวงพ่อทองสุขแล้วโอ้โหไม่แท้ โอเครวดเร็วทันใจ ดูให้นะครับ อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้ โหนี่เป็นเซียนพระสมเด็จเลยนะเนี่ย ไม่ได้เลยไม่ใช่เลยเนาะ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพระเก็บเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับขอบคุณครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะกลับไป ขากลับมีแวะไหว้พระเดี๋ยวลองดูกัน โอ้ย ตอนนี้นะครับเดินทางก็ โอ้โหแปดร้อยกิโลนะครับสิบสองชั่วโมงกว่าๆนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ สนุกนะครับ เพราะว่าตอนก่อนจะไปเนี่ยลุ้นลุ้นมากเลยว่าแบบเฮ้ยถ่ายรูปมาจะดีไม่ดีแท้ไม่แท้นะครับ เห็นรูปแล้วมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดินทางไปกลับสิบสองชั่วโมงนะครับแปดร้อยกิโลครับ ไปถึงใช้เวลาดู ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เก๊ นะครับแล้วก็คุณลุงก็หยิบพระอย่างอื่นมาเก๊หมดบ้านไม่มีแท้เลยแม้แต่องค์เดียวนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่ได้คือได้รับประทานอาหารนะครับร้านจิ๋มแดงแล้วก็ขากลับได้แวะกราบนะครับหลวงพ่อวัดในกุฏนะครับถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ผมเคยมากราบสักการะท่านเมื่อ โอ้ สิบกว่าปีก่อนละนะครับสิบกว่าปีก่อนนะครับแล้วก็ มาหลายครั้งมากทุกครั้งที่ผมลงใต้นะครับเวลาไปเที่ยวนะก็จะไปกราบท่านแต่คราวนี้ไม่ได้ไปเที่ยวที่ใต้แต่แวะมาดูพระแล้วก็ขากลับก็เลยได้มีโอกาสกราบในรอบสิบปีก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่รู้สึกดี นะครับแม้ว่าจะไม่ได้พระแท้เลยแม้แต่องค์เดียวในคราวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบในคลิปนี้นะครับขอให้กดไลค์และกดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับใครอยากได้อะไรในคลิปต่างๆคลิปต่อๆไปนะครับคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้เท่าที่สามารถจะทำได้โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ